ยินดีต้อนรับสู่ซาลอนแห่ง Siam กับอิมอิ่มและซาร่า
ดินแดนลับแห่งเรื่องราวที่คุณต้องรู้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่าสำหรับสัปดาห์นี้เราก็มีเรื่องที่น่าสนใจมาพูดถึงอีกแล้ว แล้วก็เป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจ แล้วก็ถูกพูดถึงบ่อยมากๆ มากๆมากๆโดยเฉพาะช่วงโควิดนี้ก็คือเรื่อง
อืม Social privilege
อ่า social privilege นะคะ ก็แปลว่าสิทธิพิเศษหรืออภิสิทธิ์ทางสังคมนั่นเองอภิสิทธิ์ทางสังคมก็คือการที่คนบางกลุ่มที่มีอำนาจได้รับโอกาส
อืม อืม
หรือได้อะไรที่ง่ายกว่าสิ่งหลาย
อืม
ๆ อย่างในสังคมมันควรที่จะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ทุกคนควรจะได้
อืมใช่
แต่ว่าอภิสิทธิ์ทางสังคมเนี้ยมันจะสะท้อนให้เห็นว่าบางคนอะมันได้มากกว่าคนอื่น
อืม ใช่ ได้มากกว่าคนอื่น ไม่ใช่ว่าบางคนไม่ควรได้เลย แต่ว่าวันนี้เราอยากจะตั้งคำถามว่าทำไมบางคนได้สิทธิพวกนี้ยากกว่าการที่จะได้มันขึ้นมา มันยากกว่า และทำไมบางคนมีมากจนเหมือนกับว่าเขายังไม่รู้ตัวเลยว่ามันเป็นสิทธิพิเศษ เพราะมันปกติเกินไปในชีวิตเขา
อืม
โอเค นั้นขอถามอิมอิมก่อนเลย ว่าเมื่อเราพูดถึง social privilege แล้ว อิมอิมคิดถึงเรื่องอะไรเป็นประเด็นแรก
อ่าเราเป็นเพิ่งเริ่มทำงานนิดนึงเนาะก็จะเห็นตำแหน่งงานก่อนละกัน
อืม อ่า
แล้วพอเราเห็นตำแหน่งงานอะเราก็จะเริ่มมันก็จะย้อนไปถึงการศึกษา
อืมใช่
เออ ก็เลยทำให้นึกถึงความไม่เท่าเทียมทางด้านการศึกษาก่อนเอาจริงถึงแม้ว่าในปัจจุบันอะคนจะพูดว่าไม่มีใครเขามองมหาลัยกันหรอกหรือมหาชื่อมหาลัยไม่ได้สำคัญซึ่งเท่าที่เราทำ
อื ม
recruitment
อื
กระบวนการจ้างมาแล้วพอแบบไปดูประวัติอะเออมันจริงๆแล้วมันก็ยังเป็นปัจจัยหนึ่งที่มีเปอร์เซ็นต์ความสำคัญก็ค่อนข้างเยอะอะ
ม อืม การศึกษาเป็น social privilege อย่างหนึ่ง เป็นสิทธิพิเศษ เพราะว่าถึงแม้ว่ามันเป็น basic human rights ที่เด็กทุกคนควรมี หลายประเทศเราเจอว่าเด็กหลายคนไม่ได้มีการศึกษาที่ดีเลย อาจจะเป็นเพราะว่าโรงเรียนเขาไม่ได้มีครู หรือว่าจ้างครูที่ดีจริงๆไม่ได้หรือว่าไม่มีงบพอ
อือหือ อืม
แล้วก็พอไม่มีงบเด็กก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้เรียนกับหนังสือหรือว่า curriculum ที่มันดีจริงๆ อืม อันนั้นก็ปัญหาหนึ่งแล้ว ปัญหาที่สองก็คือครอบครัวหลายคนในเมืองไทยแล้วก็ประเทศอื่น เขาไม่มีเงินพอที่จะจ่ายค่าเทอม
อืม
เพราะว่าเราอย่าลืมว่าการศึกษาจริงๆแล้วมันเป็น investment
ใช่มันเป็นการลงทุนอย่างหนึ่ง
คำถามก็คือถ้าเราไม่มีเงิน เราจะมีอนาคตที่ดีได้ไหม
ซึ่งอันนี้คือคำถามไหมอ่ะเราเราตอบได้ปะ
อ่าตอบก็ได้ตอบได้
เรารู้สึกว่า มันมีได้มันไม่ใช่ไม่มีโอกาสเลยแต่ว่า
อืม
การที่จะทำอย่างนั้นโดยที่ไม่ได้มีสิทธิ์เข้าถึงการศึกษาเท่ากันกับคนบางกลุ่มอะ
อืมอืม
เราจะต้องทำงานมากกว่าเราจะต้อง
อืมใช่
ใส่ความพยายามมากกว่าเราอาจจะต้องอ่านหนังสือเยอะกว่าเขาเพื่อที่จะให้รู้ในสิ่งที่โรงเรียนเราไม่ได้ให้มา
อืมใช่ซาร่าไปเจออย่างหนึ่งก็คือเมืองไทยอ่ะมันเป็นประเทศที่มันมี
อืม
primate city หรือว่าเป็นเมืองที่เป็นเมืองหลักของประเทศ
อืม
ของเราก็คือกรุงเทพ
ใช่
แล้วประเด็นก็คือกรุงเทพอ่ะเป็นเมืองที่อ่ามัน develop มากที่สุดอ่าเรื่องการงานการศึกษาและก็โอกาสอะไรแบบเนี้ยมันมาอยู่ในกรุงเทพอย่างเดียว
กระจุกอยู่ที่กรุงเทพ
ใช่และกลายเป็นว่าโอกาสอะไรแบบเนี้ยมันไม่ได้ถูก distribute หรือว่าโดนแบ่งให้จังหวัดอื่นได้เท่าเทียมกัน
อืม
ก็คือเราจะเห็นเลยว่ามันมีจังหวัดบางจังหวัดอะนะที่โรงเรียนของเขามันไม่มีเทคโนโลยีหรือว่ามันไม่ได้มี curriculum การเรียนที่ทันสมัย
อ่า
อ่า
ไม่ได้มี
อ่าหลักสูตรเรียนอืม
หลักสูตรที่ทันสมัยใช่เออ
ทำให้เด็กตามไม่ทันกับเทรนด์หรือว่าการเปลี่ยนแปลงของงานบริษัท
คืออันเนี้ยแอบมองว่าเป็นปัญหาไก่กับไข่นิดนึง
อืมยังไงเอ่ยใช่
งงใช่ไหมไก่กับไข่ปัญหาที่แบบเหมือนมันหมุนเวียนกันเป็นวงจรอะเช่นแบบอ่ะอย่างเราเราเป็นติวเตอร์ใช่ไหม
<laughs> อืม
แล้วก็คือตลอดชีวิตที่ผ่านมาการเรียนอะก็คือพ่อก็คือจ้างติวเตอร์เรารู้สึกว่าที่เราสอบเข้าหรือที่เราอาจจะอืมเออสอบเข้าได้คะแนนที่ได้ที่ได้มาก็เป็นส่วนหนึ่งอะมาจากติวเตอร์เอาจริงๆอะน้ำหนักเราว่าแบบหกสิบเลยอะที่ได้จากติวเตอร์แล้วสี่สิบก็คือโรงเรียนที่ปูพื้นฐานแต่รู้สึกว่าอะไรที่ทำให้แตกต่างจริงอะคือการศึกษาที่เราได้มาจากติวเตอร์
อืม
ซึ่งมันแพงนะชั่วโมงละสามร้อยสองชั่วโมงหกร้อยก็คือเกือบพันหนึ่งในหนึ่งครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
get ปะแล้วแบบแต่ว่าก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคิดแพงจังแต่ว่าพอแบบอ่ะคุณคุณครูหรือคนที่เขาไปเรียนมาเยอะมากเช่นแบบหรือว่าไปเรียนต่อไปเรียนโทที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยเขาก็คงอยากที่จะอัพค่าตัวเหมือนกันอะเพราะว่าในการที่จะได้ความรู้มันก็ไม่ใช่ถูกๆเออแล้วพอคนที่แบบได้รับการศึกษาขนาดนั้นอะ
อืม
มันก็เลยเป็นคำถามว่าแบบเอ้ยเขาแล้วเขาจะน้อยคนมากที่จะยอมถ้าได้รายได้น้อย
อืม
แล้วก็ไปอยู่ในพื้นที่ที่อ่ะไม่ใช่ในกรุงเทพอะไรเงี้ย
ซาร่าสังเกตเลยว่าเพราะว่าซาร่าอยู่ต่างจังหวัดที่มันไกลมากๆกลายเป็นว่าทุนหรือว่าแบบการแข่งขันข่าวที่มีเกี่ยวกับเรื่องรางวัลเรื่องแบบงบอะไรแบบนี้ที่เขาจะแจกอะไรแบบเนี้ยมันมาช้ามากๆมาแบบนาทีสุดท้ายด้วยซ้ำแล้วก็จำได้ว่าแบบมันจะมีอาจารย์เพราะตอนนั้นอะซาร่าเขาจะชอบดึงซาร่าไปแข่งแบบ
อืม
speech อังกฤษอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาจะชอบบอกแบบสองวันก่อนแข่งอะไรแบบเนี้ยแล้วซาก็จะถามแบบทำไมบอกช้าแบบมีเวลาฝึกตรงไหนอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะบอกเพราะมันมาช้าอะไรแบบนี้ทุนแล้วก็แบบการแข่งขันอะมันมาช้าเพราะว่า
อ่า
มันต้องมาจากทีละ step มาจากกรุงเทพก่อนแล้วก็ค่อยลงมาลงมาลงมาใช่ไหมกลายเป็นว่าโรงเรียนที่เขาเห็นก่อนอ่ะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะสมัครไว้ก่อน
อ่า
แล้วก็พอจำนวนเต็มแล้วกลายเป็นว่าเราที่เห็นช้าช้าสุดอ่ะก็ไม่มีโอกาสที่จะสมัครอะไรแบบนี้แล้วและครูที่เราที่ซาร่าพูดว่าครูที่ดีอ่ะไม่ได้หมายความว่าแบบครูที่สอนที่ต่างจังหวัดไม่ดีนะแต่ว่าพอครูเขาไม่มีโอกาสที่จะปรับปรุงเหมือนกันแบบที่จะไปอบรมอ่ะเขาก็จะเปลี่ยนแปลงหลักสูตรของเขาให้มันทันสมัยกับการเปลี่ยนแปลงของโลกเราตอนนี้แบบไม่ทันแน่นอนเลยเพราะว่าเรายิ่งเปลี่ยนเรายิ่งกลายเป็นแบบ
อืม
digital world ใช่ไหมเราเริ่มใช้เทคโนโลยีมากขึ้นอะเราไม่ทันอยู่แล้วเราต้องอบรมตลอดอืม so อ่าพอมันมีปัญหานี้คนก็อาจจะพูดว่าแบบแล้วทุนล่ะอะไรแบบนี้ยังไงมันก็ยังมีทุนอยู่มันมีทุนที่แบบเขาแจกให้แบบกลุ่มบางคนหรือว่าจังหวัดบางที่แบบโดยตรงเลยไม่ใช่หรออะไรแบบเนี้ยทำไมคนไม่ใช้ทุนพวกนี้ล่ะคิดว่าไงเอ่ย <laughs> เรื่อง scholarship พวกนี้
เออก็คือเหมือนมันก็เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุจริงๆ เพราะว่าอย่างอาเช่นในประเทศไทยเราก็จะเห็นทุนการศึกษาสำหรับอ่าเด็กนักเรียนจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็รู้ไงว่ากลุ่มคนในกลุ่มคนชายขอบตรงเนี้ยเขามีเขาไม่ได้มีสิทธิ์เข้าถึงการศึกษาอย่างเต็มที่เท่ากับคนในชุมชนเมืองในกรุงเทพอะไรเงี้ยก็เลยแล้วด้วยความที่ปัญหาเนี้ยมันก็ยังแก้ไม่ได้
อืม อืม
เขาก็เลยอ่ะงั้นก็เปิดเปิดทุนให้อันเนี้ยได้ใช้โควต้าของการเป็นคนชนกลุ่มเนี้ย
อืม
มาแต่ว่ามันก็จะจำกัดถูกปะก็สมมติห้าที่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือมันก็เลยจะต้องแข่งว่าโอเคยูจะต้องเรียนให้ได้คะแนนสูงๆยูจะต้องพยายามมากขึ้นเพื่อที่จะได้สิ่งนั้นเออมันก็เลยเป็นการสะท้อนอะไรหลายๆอย่างหนึ่งอันนั้นก็คือการสะท้อนว่าถ้ายูไม่ได้มีสิทธิเท่ากับคนอื่นยูก็ต้องพยายามมากกว่าเพื่อที่จะให้ได้สิ่งเดียวกัน
อืม ใช่ อันนี้คือปัญหาที่ซาร่าเห็นเลย หนึ่งชอบคำว่าโควตาเพราะว่า scholarship มันมีโควตาอยู่แล้วเขารับทุกคนไม่ได้
อืม
มันต้องมีจำนวนคน หมายความว่าคนในกลุ่มนั้น คนในจังหวัดนั้นอ่ะ มันอาจจะมีแค่ห้าคนในจังหวัดที่จะได้เรียนต่อที่ดีๆได้ แล้วคนที่เหลือล่ะ
อืม
อ่านี่คือปัญหาที่ scholarship มันยังไม่ได้แก้
อืม
สองก็คือถ้าเราเรียนดีเราก็ได้ทุนมันก็ง่าย
อืม
อ่าแค่ขยันเรียนแต่ว่าคนอาจจะลืมว่าการที่เด็กนักเรียนเขาจะเก่งได้อะมันไม่ได้มาจากแค่ความขยันอย่างเดียวไม่ใช่ว่าแบบมัน
อืม
impossible เลยมันเป็นไปไม่ได้เลยเราก็เจออยู่แบบเด็กที่เก่งมากๆที่ขยันเรียนเองและมันทำได้จริงแต่ว่าเด็กนักเรียนแต่ละคนอ่ะมันเรียนไม่เหมือนกันทำไมมันไม่ให้ทุกคน
อืม
มันทำให้คนคิดว่า คนอาจจะขี้เกียจเองหรือเปล่า
อ่าใช่
อืม แล้วพอเสียโอกาสแล้ว <laughs> เสียโอกาสที่จะเรียนได้ดีมันก็ทำให้เราเสียโอกาสอย่างอื่นไปด้วยเลย
ใช่
เช่นงาน
อืม
เช่นโอกาสในสังคม
ใช่ที่เราเลือกหยิบเรื่องการศึกษามาก่อนเพราะว่ามันเป็นพื้นฐานของทุกอย่างเลยอะ
อืม
นอกจากว่าจะเป็นประวัติการศึกษาการเข้าทำงานแล้วอะเราก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าบางคนอะเขาเลือกที่จะไปเรียนโรงเรียนนี้หรือแม้กระทั่งเลือกที่จะไปเรียนเมืองนี้เพราะว่ามันมีกลุ่มเครือข่ายที่สามารถผนึกกำลังกันแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันในอนาคตไอ้เรื่อง self made อะ อ่าก็คือสร้างตัวเองใช่ไหม ภาษาไทยเราจะใช้คำว่าเริ่มจากศูนย์
อืม
ซึ่ง เออขอพูดประเด็นนี้นิดนึงละกัน คือนึกได้ถึงเฮลี่บีเบอร์
อ๋อ Nepo Baby ของเรา
คือเฮลี่บี <laughs> คือเฮลี่บีเบอร์เนี่ยเขาเป็นคนที่ทางบ้านเขาอยู่ใน วงการบันเทิงอยู่แล้ว
<laughs> อืม
อ่าแล้วเขาก็ได้เป็นนางแบบแล้วใช่ไหม แล้วทีนี้เนี่ยเขาก็เริ่มพอแล้วก็มันก็เป็นเคสกับหลายๆคนแหละที่พอเป็นดารามีชื่อเสียงก็เริ่มอยากที่จะทำธุรกิจ อ่าแล้วก็พอเขามีชื่อเสียงอยู่แล้วว่าคนที่เป็นแฟนคลับเขาว่าก็จะไปช่วยสนับสนุนอยู่แล้วอ่าอันนี้มันก็เป็นตามปกติใช่ไหม
อืม
ทีเนี้ยเขาก็ได้เป็นเขาลง Forbes ป่ะ ว่าเขาเป็น thirty under thirty แล้วทีเนี้ยจำได้ว่าหน้าปกอ่ะมันเขียนว่า from model to mogul
อ๋อ
mogul แปลว่า
คนใหญ่คนโต
เออ mogul แปลว่าแบบ เจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าแม่วงการคนใหญ่คนโตมีอำนาจมีชื่อเสียงมีมีเงินอ่าประมาณเนี้ยแต่คือเรารู้สึกตังหงิดตังหงิดกับประโยคนี้นิดนึงคือรู้สึกว่าถ้าอยู่เป็นโมเดลอะอยู่ก็เป็น
อื ม
mogul ได้อยู่แล้วอะ
อืม ภาษาไทยเขามีคำว่า trust fund ไหม มันเป็นเงินก้อนที่พ่อแม่ เขาเก็บไว้ส่วนมากก็จะเป็นพ่อแม่อะ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
อ่าที่เขาจะเก็บไว้เพื่อเพื่อลูกของเขาแล้วก็แบบเด็กแบบลูกอ่ะก็น่าจะแบบเบิกเงินนั้นอะออกมาใช้ได้ตอนที่อายุสิบแปดอะไรขึ้นไปอะแต่ว่าครอบครัวหลายครอบครัวที่เขามีแบบงบพอที่จะสร้าง trust fund ให้ลูกได้เขาก็จะเก็บเงินไว้ก้อนหนึ่ง
อืม
พอลูกออกไปเจอโลกจริงๆแล้วอะแบบไปทำงานแล้วอะเขาก็อย่างน้อยมีเงินก้อนนี้มาลงทุนหรือว่าสร้างบริษัทของตัวเองหรือว่าสร้างตัวเอง
อืม อืม
ให้ ให้มีอนาคตที่ดีได้อะไรแบบนี้
อืม
เราคิดว่าเด็กหลายคนคน ดาราหลายคนอย่างเช่นเฮลี่บีเบอร์หรือว่าไคลี่เจนเนอร์ที่แบบเขาสร้างบริษัท makeup ของตัวเอง
เออ
แล้วก็เขาก็อยู่ใน list Forbes Under thirties เหมือนกันที่เป็น
ใช่
ผู้หญิง ผู้หญิงที่กลายเป็น millionaire แบบเศรษฐีเร็วที่สุด
อ่า อืม
อืมอยู่ช่วงหนึ่งด้วยอืม
คือถามว่าอะไรอย่างงี้มันผิดไหมเราว่ามันก็ไม่ได้ผิดหรือแปลก่เพราะว่าก็มีเงินลงทุนไงก็ลงทุนไปแต่เรารู้สึกว่าอย่าพูดว่าตัวเองเริ่มจากศูนย์อย่าพูดว่าตัวเองตั้งตนเองเพราะว่ามันไม่จริง
ไม ใช่ อืม เอ็มเอ็มคิดว่าทำไมเขาต้องพูดว่าเขาเริ่มจากศูนย์
โอเคคืออะอย่างไคลี่กับเฮลี่เขาไม่ได้พูดว่าเขาเริ่มจากศูนย์
อืม
แต่ว่าคนก็จะมีความ praise นิดนึงว่าเขาแบบทำธุรกิจแล้วก็ปั้นอะไรเงี้ย แต่แบบคือเราอะชอบดูรายการ Keeping Up with the Kardashian
อ่า <laughs>
<laughs> แล้วเห็นเลยตอนนั้นที่ไคลี่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจอะเขามีสตูดิโอเขามีคนที่มาทำเป็น Marketing Team มีคนที่คอยดู set up ระบบทุกอย่างเอ่อก็คือมีมีทุนที่จะมาลงทุนทำอย่างนั้นแล้วอะแล้วเขาเป็นเจนเนอร์
อืม
คนก็พร้อมจะมาแบบเป็นแฟนคลับแล้วก็อุดหนุนเขาอยากลอง หรือต่อให้ไม่ได้ซื้อไปใช้อะซื้อไปลอง
อ่า
แล้วก็ทำเป็นคอนเทนต์แล้วก็มีคนมาดูอีกคนก็แค่อยากลองอยากอยากซื้อเพราะเป็นของไคลี่เจนเนอร์เราตอนนั้นอะเราจำได้เลยว่ามันมีฉากที่เขาเพิ่งเริ่มปล่อยของสต็อกแรกอะแล้วขายหมดภายในแบบแป๊บเดียวมันมันก็คือคนที่มาตั้งบริษัทด้วยแบบไม่ได้ต้องเริ่มจากศูนย์เหมือนแบบอย่างพ่อเพื่อนที่เราเห็นที่แบบโอเคตั้งบริษัทของตัวเองเริ่มวาง set up ระบบทุกอย่างวิ่งหา connection เองตั้งแต่แรกสตาร์ทอัพใช่ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะไม่ใช่ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเสมอไป
สตาร์ทอัพ ใช่
มันมีปัจจัยอื่นที่นำไปสู่ความสำเร็จบางคนแบบทำงานหนักมากๆๆๆอะแต่ว่าไม่ว่าจะโชคหรือไม่ว่าจะอะไรมันมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้ไม่สำเร็จแต่มันไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้พยายามหรือเขาไม่เก่งหรือว่าเขาไม่มุ่งมั่นกับมันมากพออันเนี้ยเรารู้สึกว่าไม่สามารถพูดได้
อืม อืมยิ่งขอไม่เข้าลึกขอไม่แบบเข้า political มากแต่ว่ายิ่งเราอยู่ในทุนนิยมทุนนิยมอ่ะมันสร้างชนชั้นมาแล้วแล้วก็มันสร้างมาเพื่อที่จะให้คนที่อยู่สูงสุดที่เขามีเงินอ่ะเขามีเงินได้มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าเรารู้สึกว่าไอ้ความที่แบบคนชอบพูดว่า self made ว่าแบบสร้างตัวเองมาเป็นเพราะว่าถ้าเขาพูดตรงๆแล้วว่าเขามีเงินตั้งแต่แรกเขาทำได้อะไรแบบเนี้ย มันจะทำให้คนเห็นชัดเจนว่าเฮ้ยเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เท่าเทียมกันนี่อะไรแบบนี้แล้วก็การติการตั้งคำถามการที่อยากจะเปลี่ยนแปลงให้คนเท่าเทียมกันได้อะมันอาจจะทำให้กลุ่มคนบางคนเดือดร้อน
อืม พอพูดถึงประเด็นเรื่อง privilege ในสังคมอะเราประเด็นหนึ่งที่จะพูดอย่างมากเลยก็คือเขาแบบไม่พูดอะไรเนี่ยไม่ไม่ sensitive เลยอะแบบ you ไม่เข้าใจชีวิตคนอื่นเลย
อืม
you แบบ you มีเงินมาลงทุนแต่ you บอกว่าตัวเองแบบตั้งสร้างตัวเอง
นั่นคือประเด็นที่เราเห็นว่าเป็นปัญหา เพราะว่าเราเชื่อว่าคนที่เขามี privilege นะคือเขาไม่ผิดที่เขามี privilege นะ
ใช่
แต่ว่าเขาก็คงเติบโตมากับความเชื่อนั้นว่าเขาไม่ผิด แล้วก็เขาต้องมารู้สึก shameful หรือว่ารู้สึกผิดทำไม เพราะว่าเขาก็ควรได้เหมือนกัน เขาจะต้องกลายเป็นคนที่ไม่มีเงินทำไม
ใช่
อืม
แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าอะเขาก็เติบโตมาอย่างนั้นเอ่อเขาก็เห็นแค่ด้านนั้นด้วยอะเขาไม่ได้เห็นด้านอื่นของเอ่อคนส่วนมากที่ว่าเป็นยังไงวะที่ต้องแบบอ่านหนังสือตื่นมาอ่านหนังสือตีสี่แล้วแบบช่วยพ่อแม่เปิดร้านตอนหกโมงเช้าเออมันก็เลยอาจจะมีความ
อืม อืม ใช่
insensitive
อืมเพราะนั้นเป็นชีวิตปกติของเขา
ใช่เพราะเขาไม่รู้ด้านอื่นอืม
อืม แต่ว่าพอมันมีความ insensitive แล้ว เราอาจจะเจอว่าคนที่เขามี privilege มากกว่าเราอะเขาจะ empathize หรือว่าเข้าใจกับความรู้สึกของเราที่เรารู้สึกโดน oppress หรือว่าโดนกดขี่ไม่ไม่ได้เต็มที่
อืม
อืม อย่างเช่นที่ซาร่าเห็นนะก็คือ ตอนบางประเทศอย่างเช่นอังกฤษเขาจะชอบมี protest หรือว่าที่ ยู เอส อะไรแบบนี้เขาจะชอบมี protest แล้วก็ strike
อืม
สำหรับคนที่ไม่ไม่รู้จักคำว่า strike strike มันเป็นการที่พนักงานเขา boycott
คือพนักงานในบริษัทอะประท้วงหยุดงานไม่มาทำงานเพื่อที่จะเออเป็นการประท้วงอย่างหนึ่งอะ
อ่า ใช่ อืมเพื่อที่ให้เจ้านายเขาได้เข้าใจว่ามันมีจุดบอดอยู่ตรงนี้นะเราต้องการเงินเดือนเพิ่มหรือเปล่าหรือว่าเราต้องการ benefit เพิ่มหรือเปล่าแต่ว่าคนที่เขาไม่ได้ประสบปัญหาแบบนี้เขาอาจจะไม่เข้าใจว่าแล้วทำไมต้อง
อืม
strike ด้วยไม่รู้หรอว่ามันทำให้คนอื่นที่
เดือดร้อน
ใช่เดือดร้อน
อย่างช่วงประมาณช่วงโควิดที่ตอนนั้นมีประท้วงกันเปล่าๆเลยใช่ปะแล้วเราก็จะเห็นของบางคนออกมาแสดงความคิดเห็นว่ามาประท้วงทำไมรถติดแบบคนเราก็มีงานต้องทำอะไรเงี้ยมาทำอย่างนี้แล้วมันจะเกิดอะไรการประท้วงเนี่ยมันเป็นการที่ทำให้กลุ่มคนที่สังคมละเลยอะ
อืม อืม อืม
ถูกได้ยิน
ขอเน้นคำว่า peaceful protest ด้วย
อ่าใช่การประท้วงอย่างสงบสุขอ่ะการประท้วงอย่างสันติคือคนอาจจะชอบลิงก์การประท้วงกับความรุนแรงแต่นั่นอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่เอ่อกลุ่มคนที่มีอำนาจเขาอยากที่จะให้เชื่ออย่างนั้นด้วยอ่ะเพราะว่าเขาก็ไม่ชอบให้ให้คนอื่นได้รับรู้ว่าเขากำลังกดทับใครอยู่ใช่ไหม่
อืม อืม ใช
เออมันก็เลยอาจจะมีภาพจำอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วแบบเป็นการที่เปล่งเสียงว่าเราถูกกดทับ
ใช่ทำให้เขาเห็นคุณค่าของเราด้วย เพราะว่าพอเราไม่ทำงานอะเจ้านายของเราเขาก็เขาจ้างเรามาทำงานที่เขาทำเองไม่ได้
ใช่ ใช่
อ่าเขาต้องเห็นความสำคัญของเราด้วยอืม
เออเพราะว่าก็พนักงานพวกนี้แหละเป็นสิ่งขับเคลื่อนบริษัทให้ประสบความสำเร็จ
อืม เรามีตัวอย่างหนึ่งของ insensitivity ที่อยากจะมาเล่านิดนึง เราเคยสังเกตว่าบางคนเขาจ่ายเงินซื้อบัตรประชาชนสำหรับอ่าน้องหมาของเขาน้องแมวของเขา
อ่าทำบัตรประชาชนให้น้องหมาก็ก็พอรักรักหมาแบบเรารักสุนัขของเราอ่ะเออรักเหมือนลูกก็เหมือนคนหนึงก็อยากทำให้แบบเออเป็นน้องเขามีเป็น
อืม อืม
identity ก็เป็นสิ่งอย่างหนึ่ง
เออมีตัวตนใช
เออมีตัวตนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเออมันก็ไม่ผิด
่ อืม
ของยูแต่ว่าบางทีจังหวะเวลาหรือว่าการที่ยูมาโอ้อวดกับสังคมว่าฉันทำบัตรประชาชนให้หมา
อืม
คือเราอ่ะคือเพราะมันมีคนที่เป็นกลุ่มคนชายขอบที่เป็นคน stateless หรือเป็นคนที่ประเทศไทยอะไม่ยอมรับให้เขาอะเป็นประชาชนคนไทยอะ
อืม
คือมันมีปัญหานี้อยู่ไงแล้วเขาก็มีปัญหาในการใช้ชีวิตอะ
ใช่
แล้วพอมาเห็นอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่ามันมัน insensitive
ใช่ เพราะว่าเขาไม่มีทุนพอที่จะซื้อตัวตนมาได้เหมือนกัน
เออเขาไม่มีพื้นที่ในสังคมอะเอาง่ายๆเออใช่แต่คนก็จะชอบพูดว่าก็เขามีเงินก็ปล่อยเขาไปเถอะก็เราเข้าใจได้แต่ว่าเวลาที่ยูเอามาตะโกนในโลกออนไลน์นะว่ายูได้ทำสิ่งเนี้ยก็เท่ากับว่ายูอะพร้อมที่จะเอาตัวเองออกมาในในพื้นที่ที่จะให้คนมาพูดถึงยูได้
ใช่อืม อืม คนพอมีเงินแล้วอะเขาอาจจะซื้อสิทธิพิเศษได้จำได้ไหมตอนที่โควิดมันเพิ่งเริ่มอะ <chuckles> วัคซีนเป็นอะไรที่หายากมาก
ใช่
ใช่
คือถ้าคนที่ฟังมาจนถึงจุดนี้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยยังไม่ค่อยเข้าใจว่าอภิสิทธิ์ทางสังคมคืออะไรคะใช่ก็คือเรื่องโควิดเนี่ยชัดมากวัคซีนในช่วงโควิด
อืม ชัดเจนเลย
เพราะว่าใช่วัคซีนหายากแล้วก็
แล้วก็การที่จะไปหาหมอหรือว่าการที่จะ protect ตัวเองในช่วงที่เราต้องอยู่บ้านมันยากเพราะว่าหลายคนตกงานไม่มีโอกาสที่จะทำงานไม่มีโอกาสที่จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาแล้ว
อืม อืม
แล้วก็พวกพวกสิ่งที่เราต้องใช้ protect ตัวเองอย่างเช่นวัคซีนหรือว่าแอลกอฮอล์หรือว่าแมสอะไรแบบเนี้ยมันหายไปหมดเลย
ใช่แล้วก็มันเป็นมันมีเรื่องการขึ้นราคาในตอนนั้นด้วยอะไรเงี้ย
อืม ใช่ มันก็เลยทำให้คนเห็นชัดเจนเลยว่า เฮ้ย ตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องสิทธิพิเศษเกี่ยวกับชนชั้น แล้วก็เงินทุน
เอ่อเออหรือถ้าจะให้อ่ะตัวอย่างอื่นเช่นแบบสิ่งหนึ่งที่มาตอนโควิดก็คือการต้องทำ social distancing ก็คือการเว้นระยะห่างทางสังคม
อืม
อ่าซึ่งถ้าคนที่แบบออกปะแบบบางคนมีคนหนึ่งในบ้านติด
อืม
เป็นโควิดแต่ว่าเขามีบ้านสองหลังเขาก็ไปอยู่ที่อื่นได้แล้วคนอื่นก็สามารถใช้ชีวิต่ได้ปกติแต่ถ้าถามว่าบางครอบครัวที่แบบมีกันเจ็ดคนแล้วอยู่กันในห้องเดียวอ่ะเขาจะเว้นระยะห่างกันยังไงหรือเพราะอ่ะคนบอกว่าถ้าเป็นติดโควิดอ่ะยูก็ต้อง
ใช อืม
quarantine ตัวเองยูจะต้องกักตัว
อืม
ออกไปไหนไม่ได้เพราะว่าถ้ายูออกไปยูไปแพร่เชื้อทำไมยูแบบใจร้ายแบบนี้แต่สำหรับบางคนอะถ้าไม่ออกไปทำงานก็ไม่มีเงินแล้วก็อยู่ไม่ได้อะเออคือเออมันไม่ได้จะพูดว่าใครถูกใครผิดแต่ว่าแค่อยากให้หยิบเรื่องประมาณนี้ให้คนเห็นว่าเฮ้ยปัญหามันมีอยู่นะมันไม่ใช่แค่ว่าคนที่ติดแล้วแบบออกไปทำงานข้างนอกหรือออกไปใช้ชีวิตข้างนอกอีกอะทำงานอะไรเงี้ยเขาแบบเป็นคนที่ไม่คิดถึงความปลอดภัยของคนอื่นมันไม่ใช่แค่เรื่องนั้นอย่างเดียว
อืม ใช่
หรือแม้กระทั่งตัวชนิดวัคซีนที่ คนฉีดไปตอนนั้นนะก็เป็นการสะท้อนถึงชนชั้นทางสังคมเหมือนกัน
อื ม
เพราะว่าส่วนให่ญ่เขาก็จะดันให้คนแบบฉีดซีโนแวคก่อน
ใช
ซึ่งอ่ามันเป็นวัคซีนที่ได้รับการพิสูจน์มาหลายมาในหลาย ๆ งานวิจัยว่ามันไม่ได้มีประสิทธิภาพขนาดนั้น
ใช
ต่อนนั้นที่คนชอบที่ที่มีประสิทธิภาพสุดในตอนนั้นที่คนต้องการกันก็คือไฟเซอร์
อืม
ที่ที่มีจำนวนจำกัด แล้วตอนนั้นที่มาได้ก็แน่นอนว่าจะต้องเป็นคน
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในประเทศที่ได้อันนั้น หรือถ้าคนที่รวยกว่านั้น บินออกนอกประเทศ
บินไปต่างประเทศใช่
บินไปฉีดที่ต่างประเทศเลยเออ
<laughs> อื ม
เป็นอย่างนี้จริง
มันต้องซื้อและมันมันเป็นเรื่องที่มันไม่รู้ว่าคำว่าน่าสนใจมันเป็นคำที่ถูกหรือเปล่าแต่ว่ามันน่าสนใจที่ต้องเห็นคนต้องซื้อยาที่จะรักษา
ๆใช่
โรคตัวเอง
เพราะว่ามันเป็นสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานที่จะได้วัคซีน ไม่ใช่แค่คนที่มีเงินนะที่ได้อภิสิทธิ์อย่างเงี้ย คนจากองค์กรบางองค์กรอะตอนนั้นก็มีข่าวเหมือนกันว่าเนี่ยได้รับเงินสนับสนุนได้รับการล็อกคิวให้ได้วัคซีนตัวที่ดี
อืม อืม
เออ แล้วก็เอามาโชว์ใหญ่เลยว่าแบบ อุ๊ยเซียนอยากได้เข็มสอง ไม่ได
<laughs> ไม่ได้เราก็แบบซาร่าก็ถือว่าซาร่า
้
privilege ในเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่าโชคดีว่ามหาลัยอ่ะเขาซื้อวัคซีนที่ดีใช่ไหม
อืม
ซาร่าก็เลยได้ฉีดฟรีด้วยแต่ว่ามันต้องโชว์เลยว่าแบบซาร่าต้องเข้ามาอยู่มหาลัยที่เขามีทุน
ใช
ที่จะแบบซื้อได้มันก็มาจากทุนที่เราจ่ายด้วยเหมือนกันเราถึงจะใช้วัคซีนที่ดีได้ถ้ารู้ว่ามันผิด
่ ใช่
ยูจะปฏิเสธไหมยูจะไม่ยอมทำแบบนั้นไหมเพื่อนๆและซาร่าก็ตอบกันว่าไม่เราก็คงทำเหมือนเดิมเพราะว่าในตอนนั้นโควิดมันเป็นโรคที่เสี่ยงแล้วก็แบบเสี่ยงต่อสุขภาพเรามากๆหลายคนอาจแบบก็เสียชีวิตไป
ใช่ คือมีคนเสียชีวิตใช่
ใช่ เราก็คงไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว
ใช่
มันก็เลยทำให้ซาร่าคิดได้ว่า เราไม่ควรที่จะเชมหรือว่าชี้ว่าคนนี้เป็นคนไม่ดีหรือว่าผิดนะที่ทำแบบนั้น เพราะว่าแต่ละคนเขาก็อยากจะได้ที่ดีที่สุด
ใช่
กับชีวิตของเขา แต่ว่าที่เราต้องออกมาพูดอะก็คือเราอยากคิดว่าสิทธิพิเศษที่เราได้มาและทำให้คนอื่นอะไม่ได้เท่าเราอะเป็นเพราะว่าเรา deserve หรือว่าเราทำดีกว่าคนอื่นแล้วเราดีกว่าคนอื่นเราถึงได้แบบนี้
มีช่องทางที่จะได้วัคซีนอะทุกคนก็ต้องช่วยชีวิตตัวเองและคนที่ตัวเองรักอยู่แล้วอันนั้นมันเป็นเรื่องปกติแต่มันทำให้เราได้เห็นภาพที่ใหญ่กว่านั้นว่าเฮ้ยสิทธิการเข้าถึงวัคซีนอะที่จะป้องกันชีวิตของคนแบบที่จะช่วยชีวิตคนคนหนึ่งอะมันควรเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ทุกคนควรได้แล้วมันก็อันตรายมากที่ได้พอมาเห็นว่า
อืมใช่ อืม
การที่ยูมีสิทธิพิเศษอะมันทำให้ยูมีชีวิตรอดได้จริงๆอืมซึ่งอันนี้มันก็เลยมันก็เลยรุนแรงเออมันมันรุนแรงเพราะว่ามันเป็น
ใช่ อืม
it's a matter of life or death อะ
ใช่
เออก็คือรอดหรือไม่รอดเลยอะ
<laughs> อืม
เออมีความไททานิกอะไททานิกอะอืม
อาใช
ตอนที่เรือกำลังจะจ่มอะ get ว่าเออมันคืออะไรอย่างนั้นซึ่งแบบ
อืม
เฮ้ยมัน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 อันตรายสิ่งที่คุณว่าเอ้ยเรื่องเล็กๆก็เขามีเงินก็ทำไปเฮ้ยไม่เพราะว่าสิ่งอย่างนี้ไงมันมันมีปัญหาที่ใหญ่กว่าที่เราที่มันเริ่มจากอะไรเล็กๆอย่างเงี้ยแหละที่เราต้องพูดถึงเรามองข้ามมันไม่ได้แล้วเราทำเป็นแบบมันไม่มีอยู่จริงไม่ได้ทั้งหมดทั้งมวลที่เราได้พูดไปแล้วเนี่ย
อืม
point ที่เราต้องการจะสื่อคืออะไร
<laughs> พูดจะยาวเลย
point ของที่เราต้องการจะพูดวันนี้ไม่ใช่เพื่อที่จะไปชี้นิ้วว่าใคร
<laughs> อืมใช่
แต่เราต้องการให้คนตระหนักว่าสิทธิพิเศษในสังคมมันมีอยู่ เกิดจากอะไรและส่งผลต่ออะไรบ้าง
อืม
แล้วมันก็จะมีคำถามสำคัญว่าถ้าเรามีอภิสิทธิ์อะเราควรที่จะแบบปฏิเสธมันไหมว่าไม่ไม่ไม่นะฉันไม่ได้มีนะไม่ได้มีสิทธิพิเศษเหนือกว่าใครหรือควรที่จะยอมรับ
ก็ต้องตอบว่ายอมรับ
ใช่
ใช่
ใช่เรารู้สึกว่าเวลาที่คนออกมา call out อะคนที่ออกมาเรียกร้องอะไม่ได้ต้องการที่จะแบบให้ยูแบบเสียสละ
อืม ใช่
ทรัพย์สมบัติที่อยู่ได้มาแต่ว่าให้ยูอะยอมรับว่าคุณมีสิทธิพิเศษเหนือกว่าคนอื่นเพราะว่าการที่คุณยอมรับอะมันสะท้อนให้เห็นว่าใช่คุณรู้ตัวว่าการที่คุณได้มาอยู่ในจุดเนี้ยคุณประสบความสำเร็จได้เท่านี้มันไม่ใช่เกิดมาจากความสามารถของคุณเพียงอย่างเดียว
อืม ใช่ และพอคนเข้าใจได้ว่าชีวิตของแต่ละคนมันเริ่มต้นไม่เหมือนกัน ต้องมีประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกันด้วย ความสำเร็จหรือว่าการกระทำของแต่ละคนอ่ะมันก็จะไม่ถูก judge หรือว่าโดนติเหมือนกับ standard ของคนอื่น
เพราะว่ามันมีความเชื่อนี้อยู่ว่าถ้าคุณพยายามมากพอคุณก็จะได้สิ่งนั้น
อืม
คนอื่นที่เขาพยายามอ่ะไม่ใช่ว่าเขาไม่พยายามแต่ว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างมากที่เป็นอุปสรรคการที่คนปฏิเสธการมีอยู่ของสิทธิพิเศษทางสังคมอ่ะมันเป็นการสร้างความเชื่อผิดๆว่าคนที่ด้อยโอกาสหรือไม่ประสบความสำเร็จอ่ะเขาพยายามไม่มากพอเขาทำไม่ได้เองมันไม่จริง
ใช่ อาจจะเคยได้ยินคำถามว่าอืมถ้าไม่อยากจนก็ทำงานสิเออ <laughs> ทำไมไม่ทำงานล่ะอะไรแบบนี้อันนี้ก็เป็นความเชื่อผิดๆที่ทำให้คนคิดว่าคนที่จะรวยได้หรือว่าคนที่
ใช่ ประสบความสำเร็จได้
จะ ประสบความสำเร็จได้หรือว่ามีสิทธิเท่าเทียมกับคนอื่น ต้องเป็นคนขยันอย่างเดียว และนี่ก็คือเรื่องราวของซาลองในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลใหม่ๆกลับไป และก็สำหรับคนที่คุ้นเคยกับเรื่องนี้อยู่แล้ว และก็อยากจะเพิ่มเติมอะไร หรือว่าอยากจะพูดถึงประสบการณ์ของตัวเอง อยากจะแลกเปลี่ยนอะไร ก็มาคุยกับเราได้เลย ในช่องทาง Instagram หรือว่า YouTube ของเราค่ะ
ใช่ค่ะ ทุกช่องทางเลย at salon of Siam ค่ะ
ใช่ค่ะ และก็สำหรับผู้ฟังของเราอย่าลืมไป ไลค์ และก็โหวตใน Spotify ให้เราด้วยนะคะ เราได้กระตุ้นให้คนมาฟังเรามากขึ้น และสำหรับคนที่ดูใน
ต้อง
YouTube
กด like and subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยเราชอบมากเลยเวลาเห็นแบบเด้งมา
ใช่ และมาพบกันใหม่กับอิมอิมและซาร่าในครั้งหน้ากับเรื่องราวใหม่ๆที่ Salon of Siam ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ